เรือนไม้เป็นเรือนเมืองเหนืออีกรูปแบบหนึ่งของคนที่อาศัยใกล้เมืองเชียงใหม่ในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ชาวล้านนาเรียกว่าเฮือนสมัยกลางหรือเรือนสมัยกลาง เป็นช่วงระหว่างเฮือนบ่าเก่าหรือเรือนกาแลกับเรือนในยุคปัจจุบัน รูปแบบเรือนเรียบง่ายไม่ซับซ้อนใช้ไม้เนื้อแข็งประเภทสัก เต็ง รัง หรือไม้แดงในการก่อสร้าง มีขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่กระทัดรัดสำหรับครอบครัวเดียว ตัวเรือนยกพื้นเล็กน้อยเป็นรูปแบบที่เริ่มมีการปรับเปลี่ยน สองจั่ววางต่อกันเป็นผืนคลุมทั้งตัวเรือนจึงไม่มีชานโล่งด้านหน้าเรือนแต่ทำฝาไม้ระแนงโปร่งปิดทุกด้านแทน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย